ขอบพระคุณพระเจ้าขอเชิญพี่น้องทั้งหลายร่วมร้องบทเพลงที่สี่ร้อย บทเพลงที่สี่ร้อย พระองค์ทรงเป็นชีวิตในข้า ทั้งเป็นทุกสิ่งนานา ช่างทรงง่ายดายช่างทรงใกล้ชิดใช้สอยไม่สิ้นเป็นนิจ พระองค์ทรงเป็นวิญญาณชีวิตให้ข้าได้ชิดสนิท ชื่นชิดช่างชวนชมชอบง่ายดายทั้งใหม่หวานเลิศสดใส เอเมน พระองค์ทรงเป็นชีวิตในข้าทั้งเป็นทุกสิ่งนานา ช่างทรงง่ายดายช่างทรงใกล้ชิดใช้สอยไม่สิ้นเป็นนิจ พระองค์ทรงเป็นวิญญาณชีวิตให้ข้าได้ชิดสนิท ชื่นชิดช่างชวนชมชอบง่ายได้ทำไม ว่าเลิศสดใส ความต้องการข้าจะเล็กหรือใหญ่หล่อเลี้ยงสมบูรณ์มากมาย สุดแสนพอมวลเองใจ เบิกบานข้าใจ สอยด้วยวิญญาณ พระองค์ทรงเป็นวิญญาณชีวิตให้ข้าได้ชิดสนิท ชื่นชิดช่างชวนชมชอบง่ายได้ทำไม ว่าเลิศสดใส ทรงเป็นน้ำมันจะลงดำเนินดูแล ยามข้าอ่อนแอ ทำให้วิญญาณเข้มแข็งจำเริญโดยฤทธิ์หล่อเลี้ยงนี้แปร พระองค์ทรงเป็นวิญญาณชีวิตให้ข้าได้ชิดสนิท ชื่นชิดช่างชวนช ฮาเลลูยา ฮาเลลูยา บัดนี้พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณแห่งชีวิต ให้ข้าได้ชิดสนิท ชื่นชิดช่างชวนชมชอบง่ายได้ ทั้งใหม่หวานเลิศสดใส
โอ้พระองค์ทรงเป็นชีวิตอยู่ใน เราทั้งหลาย
เอเม
อ้อทรงเป็นทุกสิ่งนานาของเรา
น เอเมน
อ้อพระองค์ทรงเข้าถึงอย่างง่ายดาย
เอเมน
อ้อพระองค์ช่างน่าใกล้ชิด
เอเมน
อ้อเราใช้สอยพระองค์ไม่สิ้นเป็นนิ
เอเม
จ
นโอ้พระองค์กับข้าเป็นหนึ่งนิรันดร์
Amen.
โอ้สนิทศักดิ์สิทธิ์ใดปาน
Amen.
ร่วมเป็นวิญญาณหนึ่งเดียวเสืบไป
Amen.
หาแยกจากกันอีกไม่
Amen.
ใช่ขอทรงครอบครองข้าทางกายา
Amen.
โอ้พักพิงในใจของข้า
เอเม
Amen.
สง่าราศีเพิ่มพูนทวี
Amen.
เปลี่ยนแปลงทั่วกายข้านี้
เอเมนเปลี่ยนแปลงทั่วกายข้านี้
Amen.
ขอบคุณพระเจ้าเรามาร้องข้อสี่ข้อห้าข้อหกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
Amen.
ข้อสี่ข้อห้าข้อหก พระองค์ทรงเป็นวิญญาณชีวิตให้ข้าได้ชีสนิท เชิญชีทางชนชนชมง่ายได้ทางมันว่าเลิศสดใส ฮาเลลูยาเอเมน
แมนบทเพลงต่อไป เรามาเล่าสู่บทเพลงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับผมเอเมน
เอเมน
เอเมนบทเพลงที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ
เอเมน โอ้นี่ช่างเป็นเรื่องอัศจรรย์
ข้าประสาน
เป็นหนึ่งกับองค์ท่าน ท่านอยู่ในข้าข้าอยู่ในท่าน ช่างแสนล้ำลึกช่างอัศจรรย์เอเมน โอ้นี่ช่างเป็นเรื่องอัศจรรย์ข้าประสานเป็นหนึ่งกับองค์ท่านท่านอยู่ในข้าข้าอยู่ในท่านช่างแสนล้ำลึกช่างอัศจรรย์เพื่อข้ามีส่วนในองค์ทรงใช้เพื่อข้าพระองค์สาลาพากายให้ข้าหลุดพ้นความทุกข์ทั้งหลายเพื่อข้าโลหิตบาปแสนหลั่งไหล ทรงถึงพระชนเป็นพระวิญญาณสู่วิญญาณข้าเป็นชีวิตนั้นให้ข้าต้อนรับพระองค์ทุกวันและสุขสมบูรณ์อุดมไพศาลเมื่อมาลงเราเฝ้าที่นี้เราเลิกพระองค์น่ารักกายชีเราเดินซาบซึ้งพระทัยสนิทและทบทวนประสบการณ์ชีวิต เก่งขนมปังเนื่องจากยองนาเราสุขความความชื่นแห่งองค์ท่านวิญญาณต้อนรับต้อนรับเข้ามาวิญญาณอิงโปรดชีวิตโอชา ตั้งใจนึกพระองค์เช่นนี้วิญญาณต้อนรับพระองค์ทวีจดจำทางการเปี่ยมล้นอย่างดี เพื่อทรงได้รับลำลึกแท้จริง ขอบพระคุณพระเจ้าเรามาอ่านอธิษฐานนะครับข้อสี่ข้อห้าข้อหก
Amen.
อธิษฐานเสร็จแล้วก็เชิญพี่น้องมาร่วมใจกันอธิษฐานเอ่อเพื่อเอ่อหักขนมปังนะครับเอเมน เครื่องหมายบนโต๊ะเราเฝ้าพินิจ
Amen.
ลำลึกพระองค์น่ารักใกล้ชิด
โอ้เราเครื่องหมายบนโต๊ะโอ้เรามาเฝ้าวินิจโอ้รำลึกถึงพระองค์น่ารักใกล้ชิด
ด้านหนึ่งซาบซึ้งพระทัยสนิท
โอ้
และทบทวนประสบการณ์ชีวิต
เอเมนโอ้และทบทวนประสบการณ์ชีวิต
เอเมนร่วมกินขนมปังดื่มจากจอกนั้น รับสู่ความหวานชื่นแห่งองค์ท่าน รับสู่ความหวานชื่นแห่งองค์ท่าน วิญญาณสู่รักต้อนรับเข้ามา
โอ้วิญญาณสู่รักต้อนรับเข้ามา
เอเมน
วิญญาณมาสู่รักพระองค์
เอเมนวิญญาณอิ่มล้นชีวิตโอชา
เอเมนโอ้ตั้งใจกินดื่มพระองค์เช่นนี้
เอเมนตั้งใจกินดื่มพระองค์เช่นนี้
โอ้วิญญาณต้อนรับพระองค์
เอเมนวิญญาณต้อนรับพระองค์ทวี
โอ้โปรดจงช้างกายเปี่ยมล้นอย่างยิ่งโอ้พระทรงได้รับรำลึกแท้จริง
เอเมนเพื่อทรงได้รับลำลึกแท้จริง เอเมน โอ้พระเยซูเอเมนโอ้พระเยซูขอบพระคุณพระเจ้า ต่อเบื้องหน้าจอกและขนมปังนี้ โอ้หนึ่งหนึ่งขนมปัง โอ้สำแดงว่าเราทั้งหลายเป็นหนึ่งอยู่ในพระกาย โอ้ไม่มีใครที่อาจแบ่งแยกเราออกจากกันได้ โอ้เราร่วมเป็นหนึ่งอยู่ในพระกาย โอ้และเราร่วมดื่มจากจอกนี้ พระคริสต์เป็นส่วนของเขาทั้งหลายและเป็นส่วนของเราทั้งหลายด้วย โอ้ขอบพระคุณพระเจ้า สำหรับจอกและขนมปังนี้ จอกแห่งพระพรขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์
ใช่ขอบคุณและสรรเสริญพระองค์โอ้สำหรับจอกแห่งพระพรที่ทรงประทานให้กับเราทั้งหลายโอ้และเราสามารถมีส่วนในพระกายของพระองค์โอ้ร่วมประสานเป็นหนึ่งซึ่งกันและกันเป็นขนมปังแผ่นเดียว โอ้วันนี้เรามารำลึกถึงพระองค์โอ้มาประกาศเรื่องราวเหล่านี้โอ้พระเยซูเรามาสรรเสริญพระองค์โอ้ให้เราได้รับการรำลึกสืบๆไป
ใช่ให้ผมได้รับการระลึกสืบๆไปโอ้เราได้อยู่ที่นี่โอ้มารับสู่งานเลี้ยงเช่นนี้โอ้พระเยซูเจ้า การงานของพระองค์ได้สำเร็จแล้วโอ้ให้เรามารับสู่ตัวของพระองค์มาสู่รักพระวิญญาณนะ
เอเมนขอบคุณพระเจ้าเอเมน
เอเมน
ขอบพระคุณพระเจ้าเอเมนฮาเลลูยา
เอเมนขอบคุณพระองค์เอเมนฮาเลลูยา เอ
ฮาเลลูยาเอเมนฮาเลลูยาเอเมน เรามาร้องบทเพลงที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับเอเมน
เอเมน
โอ้นี่ช่างเป็นเรื่องอัศจรรย์ข้าพระสอนเป็นหนึ่งกับองค์ท่านท่านอยู่ในข้าข้าอยู่ในท่านช่างแสนล้ำลึกช่างอัศจรรย์ เพื่อข้ามีส่วนในองค์ทรงชัยเพื่อข้าพระองค์สละพากายให้ข้าหลุดพ้นบาปโทษทั้งหลายเพื่อข้าโลหิตบาเสริฐหลั่งไหล ทรงถึงพระชนเป็นพระวิญญาณทรงวิญญาณข้าเป็นชีวิตใหม่ให้ข้าต้อนรับพระองค์ทุกวันเราสุขสมบูรณ์อุดมไพศาลเพื่อมาคนโตเราเฝ้าพินิจระลึกพระองค์น่ารักใกล้ชิดดาเนินสาบซึ้งพระทัยเสน่ห์และทบทวนประสบการณ์ชีวิตกินข้าวบางเดินจากจอมนั้นเราสู่ความหวานชื่นแห่งองค์ธรรมวิญญาณสุรักตอนเราเข้ามาวิญญาณอินโปรดชีวิตโอชา ตั้งใจเป็นหนึ่งพระองค์เช่นนี้วิญญาณของเราพระองค์ทวีจบตนทำการเปี่ยมล้นอย่างยิ่งเพื่อทรงได้รับล้ำลึกแท้จริง โอ้สรรเสริญขอบพระคุณพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา
Amen.
โอ้เรื่องราวที่อัศจรรย์ โอ้นั่นก็คือพระองค์นั้นได้ประสานเป็นหนึ่งกับเราทั้งหลายโอ้ร่วมประสานเป็นวิญญาณเดียวพระวิญญาณนั้นกับวิญญาณของเรา
Amen. Amen. Amen.
ร่วมประสานเป็นวิญญาณเดียวขอบพระคุณและสรรเสริญพระองค์
Amen. ใช่ Amen โอ้พระเยซู Amen ฮาเลลูยาบทเพลงต่อไปเรามาเล่าสู่บทเพลงที่เก้าครับผม
เอเมน
Amen
สรรเสริญอับบาพระบิดาบทเพลงที่เก้านะครับเอเมน
Amen Amen พระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตครับ Amen
เอเมน
Amen
พระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตสมบูรณ์ล้ำเลิศศักดิ์สิทธิ์ดังน้ำชีวิตหลั่งไหลออกไป หลั่งไห ยนิรันดร์ไม่วายเอเมน พระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตสมบูรณ์ล้ำเลิศศักดิ์สิทธิ์ดังน้ำชีวิตหลั่งไหล ออกไป หลั่งไหล นิรันดร์ไม่วายอยู่ใน พระบุตรพระรักไหลมา ไหลสู่ ท่ามกลางประชา กลายเป็นวิญญาณน้ำรักไหลมา ไหลสู่ ภายใน ของเรา แม่เรา หันเห เดินทางของตน ความบาปชั่วช้า เต็มโลกอยู่ใน พระบุตรทรงมา ช่วยไถ่ ชีวิตพระคุณทรงให้ ต่อเรา จึงกล่าวคงเห งคา คอยกลางตามตา วิญญาณแต่พระ วิญญาณยังทรงดูแล เป็นชีวิตข้า เที่ยงแท้ อยู่ใน พระบุตรกลายเป็นวิญญาณกับเรา ผสมผสานส่วนของพระองค์เบิกบุญจำเริญ โดยทรงชโลมดำเนิน ความรักพระเจ้า พระคุณพระบุตรสามัคคีธรรมวิญญาณให้ข้า สู่ สมบูรณ์อาณา ไม่สิ้นชั่ว คนนิรันดร์ พระบิดาเจ้า พระบุตรวิญญาณเมตตา ปราณีไพศาลเราควรประสา โอร้องกังวานสรรเสริญความรักกาลนาน ขอเชิญพี่น้องทั้งหลาย ร่วม อ่านอธิษฐานข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดนะครับ
Amen.
เอาเนื้อเพลงข้อห้าข้อหกข้อเจ็ดมาอ่านอธิษฐานรับสุขนะครับเอเมน
Amen.
โอ้อยู่ในพระบุตรกลายเป็นวิญญาณ
Amen.
กับเราผสมผสานเอเมน
Amen. อยู่ในพระบุตรการทรงกายเป็นวิญญาณ
เอเมน
โอ้มีวิญญาณอยู่ในพระบุตร
เอเมน
โอ้กับเราผสมผสาน
เอเมนกับเราผสมผสาน
ใช่ กับเราผสมผสานอยู่ในวิญญาณของเรา
เอเมนส่วนของพระองค์เพิ่มพูนจำเริญ
เอเมนโอ้ส่วนของพระองค์เพิ่มพูนจำเริญ
เอเมนเพิ่มพูนจำเริ
ใช่เพิ่มพูนจำเริ
ญ เอเมนโดยทรงชโลมดำเนิ
ญ เอเมนใช่โดยทรงฉลองดำเนิน
น เอเมนความรักพระเจ้า
เอเมนความรักพระเจ้า
เอเมนพระคุณแห่งพระบุตร
เอเมนพระคุณพระบุตร
เอเมนการสามัคคีธรรมแห่งพระวิญญาณ
เอเมนโอ้สรรเสริญความรักของพระเจ้า
เอเมน
โอ้พระคุณของพระบุตร
เอเมน
โอ้การสามัคคีธรรมของพระวิญญาณ
เอเมนให้ข้ารับสุขสมบูรณ์อนันต์
สมบูรณ์อนันต์เอเมน
ให้ข้ารับสุขสมบูรณ์อนันต์
รักสุข ไม่
ไม่สิ้นจวบภพนิรั
เอเมนใช่รักสุขสมบูรณ์ไม่สิ้นจบภพนิรันดร์
นดร์ เอเมนพระบิดาเจ้า
เอเมน
พระบุตรพระวิญญา
เอเมน
ณ เมตตาปราณีไพศาล
เอเมน
เราควรประสานโห่ร้องกังวานสรรเสริญความรักกาลนาน
เอเมน
ฮาเลลูยาเรามาร้องอีกครั้งหนึ่งนะครับบทเพลงนี้สรรเสริญอับบาพระบิดาของเราเอเมน
เอเมน สรรเสริญอับบาพระบิดาเอเมน
พระเจ้าเป็นแหล่งกำเนิดชีวิตสมบูรณ์ล้ำเลิศศักดิ์สิทธิ์ดังน้ำชีวิตหลั่งไหล ออกไป หลั่งไหล นิรันดร์ไม่วายอยู่ใน ต่อสู่ ต่อเรา ไหลมา ไหลสู่ท่ามกลางป่าช้า กลายเป็นวิญญาณน้ำพระ ไหลมา ไหลสู่ภายใน ของเรา แม่เรา หันเห เดินทางของตนความบาปชั่วช้าเต็มล้นอยู่ในพระบุตรทรงมา ช่วยไถ่ ชีวิตพระคุณทรงให้ แม่เรา จึงกล่าว ข่มเหงองค์ท่านไว้ครางตามพระ วิญญาณแต่เรา วิญญาณยังทรงดูแล เป็นชี วิตกับเที่ยงแท้ อยู่ใน พระบุตรกลายเป็นวิญญาณกับเรา ผสมภาษา ส่วนของพระองค์เพิ่มพูนจำเริญ โดยทรงชโลมดำเนิน ความรักพระเจ้า พระคุณพระบุตรสามัคคีธรรมวิญญาณให้การรับสุขสมบูรณ์ ไม่สิ้นชั่วคนนิรันดร์ พระบิดาเจ้า พระบุตรวิญญาณเมตตา ปราณีไพศาลเราควรรักษา โอร้องกังวานสรรเสริญความรักกันนา ขอเชิญพี่น้องทั้งหลายสองคนสองคนนะครับร่วมใจกันอธิษฐานนะอธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้าพระบิดาของเรานะครับสักหนึ่งนาทีนะครับเอเมน
โอ้อับบาพระบิดา
เอเมน
อับบาพระบิดา
เอเมน โอ้อับบาพระบิดา
เอเมน
โอ้ขอให้ความรักแห่งพระเจ้าพระบิดา
เอเมน
โอ้พระคุณแห่งพระบุตร
เอเมน
โอ้การสามัคคีธรรมแห่งพระวิญญาณ
เอเมน
ดำรงอยู่กับวิสุทธิชนทั้งหลายโอ้พระบิดา ขอพระคุณพระบิดาผู้ทรงเปี่ยมด้วยความรักความเมตตา ขอพระคุณพระบาพระบิดาของเรา
เอเมน โอ้ขอบคุณอับบาพระบิดาของเรา
เอเมน
โอ้ขอบคุณสำหรับความรักที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา
เอเมน
โอ้ที่พระองค์ทรงประทานพระบุตร
เอเมน
โอ้เป็นการเป็นพระคุณให้กับเราทั้งหลาย
เอเมน
ที่ทำกับพระองค์อยู่ในวิญญาณของเรา
เอเมน
ประทานพระวิญญาณเข้าสู่วิญญาณของเรา
เอเมน
สามัคคีธรรมกับพระองค์
เอเมน โอ้อับบาพระบิดา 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 ขอบพระคุณพระเจ้า